สวย
ครับ
สวย
นี่ครับ
ส่งรูปให้ผมได้ไหม
ได้เดี๋ยวก็ส่งไปทางน้องนุ่นก็ได้นะ
ครับ
ครับ
ของน้องท็อปใช่ไหม
ครับ
ทำไมท็อปมีโกพี่
ท็อปมีใช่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 เนี่ยโอเคได้ไหม
นะดู ดูรูปครับได้ได้ได้เลยถ่ายสวยเลยภาพคมชัดดี
รอไหม
หล่อเขียวเขียวเขียวเลยข้างหลัง
รอนะ โอเคนะ
สวัสดีนะครับเอฟ
หล่อเลย
ซี ทั้งหลาย
ถ่ายที่เผลอ
ตอนนี้เราก็ เดินทางมาเกือบจะถึงแล้วนะครับ บรรยากาศสบายมากนะครับทางนี้
วิ่งจำเอาครับ
นี่ครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว ชิวแล้วทางนี้ไม่เป็นไรแล้วไม่ลื่นละ มีอะไรพูดไหมมีอะไรจะพูดไหม
สวยสวย
อ่า
เป็นมาไม่เป็นสวย
เนี่ยอยู่ป่าป่าอะไรวะน้องป่าอะไรเนี่ย สละมีสละสละสละจากไหนครับจาก
น้องตาเราไม่สละ
อ๋อสละครับสละ
น้องเอาก่อนน้อง เอ้ามีสละกะลา
อ่าถ่ายแล้วถ่ายวิดีโอ ผมมีอะไรจะพูดไหมไอ้ท็อปมีอะไรจะพูดไหม
มันครับมัน
มันมันไอ้ว่าเรียก
อ้าว
แล้วแล้วพี่พี่ก็มันเหมือนมัน
ไป
มันลอย
เอาไปเลยสอง
นี่เป็นลำธารที่ต้องลงไปเนี่ยต้องเดินทางไปทางนู้นเปล่า
เดี๋ยวไปทางน้ำเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น้ำไหลไปนู่นนะ
ต้นมันมันหอมต้องขึ้นไป
ครับ มากินไปกินนะครับกินนะครับ อ่าขอกินนะครับ
มันมัน
อร่อยไหมครับ เปรี้ยวไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน เอาช่องคนมากันนะ
มันเหรอ
มันน้ำตกไหม
เตรียมสอบผมว่าจบลอ
โอเค เก่งจังพี่ก็ตาไหลเนาะ เออมันหอม
เรากำลังเดินป่านะครับ ช่วงนี้เป็นเขตหน้าหน้าหน้าเย็นครับ ไม่มีสัตว์ออกอะไรมาเลย เนี่ยน้ำก็ค่อนข้างแรง ลงไปก็เปียก ก็มีปลาอะไรบ้างระวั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 งเกือบไปแล้ว นี่ต้นอะไร ต้นอะไร เหมือนต้นมันสำปะหลังเลย เหมือนต้นมันสำปะหลังเลย นี่ต้นอะไร พี่นี่ต้นอะไรนี่ต้นอะไร
ไม่ไม่รู้เรียกอะไรเหมือนกัน ปุดไหม
โดดาราไหมโดดาราไหม
ไม่ไม่ต้นปุดหรือไม่ต้นปุด
ต้น ต้นอะไรนะครับต้นอะไร
ปุด
ต้อง
ปอปลาสระอุดอเด็ก
ต้นต้นปด
ต้นปุด
ต้นปด กินได้ไหมราก
กินกินไม่ได้ยาก
ตายไหม ไม่กิน
กินแล้วไม่ไม่ตายแต่ว่ากินไม่ได้
สละกินได้สละอร่อยด้วย
อร่อยไหมกินหรือยัง
กินแล้วสองชิ้น เดี๋ยวข้ามไปนู่น
ระวังลื่นนะลูก ยังไงก็ต้องเปียก อาจจะไม่ลงน้ำ
ระวังครับระวังครับ ระวังปีนอย่างนั้นเดี๋ยวหล่นได้ เอ้ย
ยิ้มไป
พี่พี่เอ้ยไอพี่ มาช่วยจับ หนีมันลื่นนะไม่
เย็นไป
กำลังข้ามลำธารครับ
ไว้
น้ำก็แรงมา
ได้ไหม
ผมผม เออ
ตอนนี้นะครับเราก็ เดินมา ได้สิบเปอร์เซ็นต์ครับ เนี่ยบรรยากาศ บรรยากาศ บรรยากาศรอบๆนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปกันต่อนะ ช่วงนี้ก็ฝนตก ดินลื่น
ไม่ อ๋อยังไม่ยังไม่จับเหรอ แล้วก็เป็นของเขาใช่ ที่จริงของพี่ตอนแรกนะ ตอนที่ยังไม่ขาย
พี่พี่ซื้อมาเท่าไหร่ตอนแรก
ซื้อมาหมื่นสี่
อุ้ยจริงเหรอ
ขายสองพัน
แล้วแล้วกี่ปีแล้ว
สี่ห้าปีแล้ว
แล้วมันคุณภาพเป็นไง
ไม่ได้ชาร์จเปิดมันก็ติดแบตเสื่อมเดี๋ยวมันไปซื้อแบตเพิ่ม ไปซื้อแบต
I got all I need, you know nothing else can be.
จริงๆพี่เรากับพวกมันเป็นยูทูบเบอร์
พี่พี่ท็อปพี่เริ่มนานยังพี่
ไม่ไม่ไม่พี่เพิ่งมาทำวันเนี้ยคลิปแรกเลย
อ๋อเก่งแล้ว
พี่ลงคลิปเป็นร้อยคลิปแล้วมันพี่เป็นตอนแรกพี่เป็นซีโอพี่เป็นซีโอแล้ว ซีโอ
ลุกตำแหน่งแล้ว เพราะเห็นว่ามันไม่จำเป็น
เนี่ยสั่นเงินไว้ด้วย
Five minutes later.
เดี๋ยวนะ
เดินไปฟัง
ตรงไหนตรงไหน
ตามไปภูมิไหม ไปก่อนเลยก็ได้ ภูมิเดินตามไปฟังก็ได้
นั่งชิวอยู่ริมหาดทราย
เอาเดี๋ยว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 พอถึงเดี๋ยวพอถึงนู่นถึงเขาค่อยเข้ามาส่งเขาบอกเอารถใหญ่มา เดี๋ยวพอถึงเดี๋ยว เดี๋ยวเขาค่อยมาส่งที่ตรงนี้ข้างหน้า ทางข้างหน้าทางข้างหน้าทางเข้า
จริงเหรอ
อืมผมถามมาแล้ว
พี่ถ่ายรูปไหน
ได้เนาะ
เฮ้ยพี่พี่พอมีโกโปรพี่
มาแล้ว
เฮ้ย
เอาเรื่องนะ
พี่ทำคลิปเหรอหรือว่าไง
ทำคลิปทำคลิปลงยูทูบครับน้อง
เพิ่งหัดมา ได้ครับ โอเค
ระวังตรงนี้นะคะ
เริ่มมาเมม
ตอนนี้กำลังเล่นน้ำสนุกฉ่ำชื่นใจกันอยู่นะครับ เพราะน้ำเย็นมากเลยขนาดผมลงไปยังตะคริวตะคริวกินเลยนะครับ ก็ไม่ขอให้ทุกคนลงทุกคนนะครับ เพราะว่าบางคนก็อาจจะไม่แข็งแรงแล้วก็ไม่สบายได้นะครับ เหมือนผมได้นะครับก็ต้องระวังน้ำเย็นและระวังน้ำลึกนะครับ ถ้าใครที่ว่ายน้ำไม่เป็นนะครับ ก็ชมกันต่อเลยนะครับ ภาคแค่นี้พอ ซามาเลเทเมาอาลกก็เล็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 กพอแล้วพอแล้วอีกหน่อยอีกหน่อยหน่อยซูซ่ายูเลกา
Smoke, nag-load, nag-talk, nag-choke, tapos nag-elevate. Malamang dope, nag-coke, nag-smoke kasi hindi ka na-behave. Kami nag-smoke, nag-load, nag-talk, nag